ทางที่จะไปโพลิชพอยนะคะอีกที่หนึ่งในบริเวณแฮนสันเบย์นะคะช่วงบ่ายลจะตที่นอนพักผ่อนกันเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะทามุกค่ะค่ะวันนี้พิมพ์ก็จะพาไปเที่ยวอีกที่นะคะจากแฮนสันเบย์เพื่อจะไปโพลิชแมนพอยต์นะคะระยะทางประมาณ13กิโลเมตรใช้เวลานในการเดินทาง18นาทีนะคะ จากเอนเซนเบยไปพอริตแมนพอยต์นะคะเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน C843 นะคะเลี้ยวเข้าไปนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะออระยะทางระหว่างสองข้างทางนี้นะคะถนนบางช่วงก็จะเป็นลูกลังนะคะคกคุข่าแล้วบางช่วงก็จะเป็นทางลาดยางนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะตรงด้านหน้านี้นะคะ เราไปเนี่ยเราก็จะไม่เจอ,เอระยะปลอดทางนะคะให้เราเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไป Police Manpoint นะคะเพราะว่าเขาไม่มีป้ายบอกค่ะบอกว่าเจ็บส,สุดถึงแล้วนะคะค่ะด้านหน้าที่เห็นนะคะก็จะเป็นอ่าวแอนเันเบย์นะคะท่าที่เราอยู่กันนะคะแอนเันเบย์นะคะเช้าเมื่อเช้าที่พายเรือขันยักษ์ายมือเนะะี่ค่ะที่เราไปกันนะคะเ้ซ้ายเมื่อเช้านะคะ ะะที่พายมาจากบ้านอยู่ตรงน้นนะคะเนี่ยที่เรือจอดหลายลำนะคะที่เราพายมาเมื่อเช้าโพลิมแ n นพ i อยนะคะตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันออกของกาะทัสมาเนียนะคะใกล้กับอ่าวแอนซันเบย์นะคะแล้วก็อ่าวเบนาลองเบย์นะคะห่างจากซินแลนด์ประมาณ39กิโลเมตรนะคะ มีการเข้าถึงจากถนนสาย4843ประมาณ5กิโลเมตรค่ะไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นอ่าวแอนสันเบย์นะคะหากต้องการเข้าถึงจากทางด้านใต้ก็จะใช้ถนนแอนสันเบย์4843นะคะเป็นระยะทาง34กิโลเมตรนะคะจากนั้นคุณก็จะเห็นป้ายบอกทางเลี้ยวไปยังจุดพลริชแมนพอยน์นะคะที่พลร์ชแมนพอยน์นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีบัตรผ่านอุทยานแห่งชาตินะคะและไม่สามารถจองได้ซึ่งนักนะคะสามารถนำได้เอามาเข้ามาได้จากแต่ต้องอยู่ในความควบคุมตลอดเวลานะคะที่ p o l i s h Man Point นะคะเราสามารถมาตั้งแคมป์ได้อยู่ได้ประมาณ4ี่อาทิตย์นะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะฟรีแค,แคมปิ้งนะคะให้นำอาหารและเครื่องดื่มมาเองนะคะที่นี่จะมีห้องสุขาหรือห้องรวม บริการให้นะคะอากาศเย็นนะคะอากาศเดล็กน้อยค่ะเมื่อเช้าร้อนแต่พวกเขาก็ยังโอเคกันอยู่เนาะแต่ีมันเย็นอะแดดซ้ายสวยมากๆราคาเนี่ย็ม่เท่ามากๆ นึกวือเปล่าแตไม่กล้าลงนะคะที่ตกปลาชอบตกบน้ำลเกิดแลเกิดจริงๆค่ะอยากให้มัมรมจเป็นกันจะได้่น้อยคินเสงมาด้านหน้าก็จะเป็นยทะเลแล้วเอนี้ค่ะนลก็จะเป็นทะเลใหญ่แล้วนะคะโอเชียนะคะยงคงไม่ได้เดไป ไม่ได้ตกปลาเพราะลมแรงกันมากที่เป็นไปมันมันแค่ได้กลับมานะคะอีเล้เขาอะไรกับกันคงเดินกลับมาทันดีนะไม่ยิ่ไม่ยิ้งถังปลามานะคะความสวยงามนะคะเห็นไหมคะพอรชแมนพอยต์นะคะสวยมากๆเลยค่ะลมแรงค่ะก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณเลยนะคะ หลังจากที่ไปโพลิชแมนพอยแล้วนะคะมันน้ำมันลงค่ะเลยไม่มีชายหาดที่เล่นน้ำกันนะคะ mm hmm. ก็เลยกลับมาที่ที่พักนะคะที่อ่าวแอนซันนะคะ mm hmm. ก็มาชมการเล่นเรือ mm hmm. เล่นเรือของสกีของที่นี่อีกนะคะค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อไปนะคะว่าวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายที่พิมพ์จะอยู่ที่แอนซันเบย์เ hmm. นี่ยค่ะพิมพ์จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะก่อนกลับตัวเมืองลอสอนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเที่ยวด้วยกันเข้ามาชมด้วยกันในคลิปผู้ใหญ่บ้านเกาะทัชมาเนียนะคะขอบคุณค่ะชอบกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะค่ะขอทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ